วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสาธิตขั้นตอนการเพิ่มนักเรียนใหม่ลงฐานข้อมูล อันดับแรกให้เราทำการล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบด้วย Username และ Password ของตัวท่านเอง หลังจากนั้นให้ทำการเลือกที่ระบบงานทะเบียน สังเกตทางด้านซ้ายมือของจอภาพที่เมนู หนึ่งจุดสอง กดหนึ่งครั้ง กดเพิ่มนักเรียนใหม่ ให้ทำการกรอกรายละเอียดลงไปให้ครบถูกต้องตามเมนูต่างๆ ประเภทสมาชิก ให้ทำการเลือกเป็นนักเรียน รหัสบาร์โค้ด ให้กรอกรหัสบาร์โค้ดประจำตัวของนักเรียนแต่ละคน โดยส่วนใหญ่แล้วแต่ละโรงเรียนจะเลือกใช้ตามรหัสบัตรประชาชน สิบสาม หลัก รหัสผ่าน ให้กรอกรหัสสำหรับการตั้งรหัสผ่านให้กับนักเรียนแต่ละคนลงไป โดยทั่วไปแล้วรหัสประจำตัวนักเรียนส่วนมากจะเป็นตัวเลขสี่หลัก คำนำหน้าชื่อ ให้กรอกลงไปว่ามีคำนำหน้าชื่ออะไร เช่น เด็กหญิง เด็กชาย จากตัวอย่างผมใช้เป็นเด็กหญิง ชื่อสกุล ให้กรอกชื่อจริง นามสกุลจริงของนักเรียนที่ต้องการเพิ่มข้อมูล โดยการกรอกให้ทำการกรอกชื่อ และเว้นวรรคหนึ่งครั้ง จากนั้นจึงใส่นามสกุล จากตัวอย่าง กดสเปซบาร์หนึ่งครั้ง จากนั้นพิมพ์นามสกุลลงไปเลขประจำตัวนักเรียนให้กรอกเลขประจำตัวนักเรียน เหมือนกับรหัสผ่าน เพศ ให้เลือกว่านักเรียนที่กำลังทำการบันทึกข้อมูลนั้นเป็นนักเรียนเพศไหน หญิงหรือชาย จากตัวอย่างผมจะเลือกเป็นหญิง ในส่วนของห้อง ให้เลือกว่านักเรียนที่กำลังทำการเพิ่มข้อมูลนั้นอยู่ในห้องเรียนไหน ดังตัวอย่าง ผมทำการเลือกให้อยู่ห้องประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในส่วนของเมนูนี้สามารถแก้ไขหรือทำการเพิ่มได้จากเมนู เจ็ดจุดหนึ่ง ของระบบงานทะเบียน รุ่น ให้เลือกว่านักเรียนที่กำลังบันทึกข้อมูลอยู่นั้นอยู่ในรุ่นใด ดังตัวอย่าง ทำการกำหนดเป็นรุ่นป หนึ่ง ในส่วนของรุ่นสามารถทำการเพิ่มและแก้ไขได้ที่เมนู หนึ่งจุดสิบเอ็ด ในระบบงานทะเบียน จากนั้นทำการกดเพิ่มข้อมูล ในการเพิ่มข้อมูลของนักเรียนลงไปในฐานข้อมูลแล้วนั้น ไม่ควรลบนักเรียนออกจากระบบ ถ้าต้องการแก้ไขให้ให้กดแก้ไขแทนนะครับ การค้นหาข้อมูลนักเรียนสามารถค้นหาได้จากหลายกรณีนะครับ จากบาร์โค้ด รุ่น แล้วก็ห้อง ตัวอย่างนะครับ จะทำการค้นหาจากบาร์โค้ด โดยช่องต่างๆจะต้องเป็นช่องว่างหมดนะครับ กดค้นหา ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะปรากฏดังจอนะครับ เพิ่มเติมในส่วนของการแก้ไขข้อมูลนะครับ หลังจากที่เราทำการเพิ่มรายชื่อนักเรียนจนครบแล้วนะครับ ให้ทำการเลือกที่แก้ ก็จะปรากฏช่องให้เราทำการแก้ไขข้อมูลของนักเรียนคนนั้น หรือจะทำการดูข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ให้กดที่ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล แล้วเลือกเมนูนะครับเสร็จสิ้นขั้นตอนการเพิ่มนักเรียนเข้าสู่ระบบฐานข้อมูล